สวัสดีครับ ผมชื่อซันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า Indo Raptor นะครับ มาจากค่าย Cretaceous เฮ้ยไม่ใช่ค่าย Cretaceous เลยค่าย Mattel นะ เราจะเป็น ฝั่งของ Jurassic World นะ คนก็ตัวนี้นะจะเป็น Indo Raptor นะ เป็นตัวสีดำ แล้วก็มีลายทาบสีทองทองนะครับ เรามาดูตั้งแต่หางกันเลย นี่นะครับหางจะเป็นประมาณนี้นะ ก็เป็นเรียวๆอย่างนี้เลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีสีทองๆนิดนึง มาดูกันที่ลำตัวข้างตรงข้างหลังกันบ้างนะ ก็จะมีสีทอง เป็นแล้วก็จะมีเกล็ดนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ตรงขานะคะผมก็จะเป็นขาสังเกตไหมว่าขามันจะเป็นแบบแรปเตอร์นะ เหมือนกับเจ้าบูนะคะผมที่มีขาเป็นแรปเตอร์นะ เนี่ยทุกคนดูนะ ขาแรปเตอร์มันจะเหมือนกันตรงที่มันจะมีนิ้วโป้งนะครับที่กระด้งออกมากระด้งออกมานะครับผม แล้วก็มาดูกันลงที่ลำตัวบ้างลำตัวก็จะ ข้างบนตรงนี้จะเป็นขนหรือว่าเกล็ดของมันที่ หนามเป็นหนามๆนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกล็ด ที่มันติดอยู่กับตัวนะ ส่วนตรงนี้ก็ยังมีสีทองๆเหมือนบลูนะครับผม แต่บลูนั้นจะเป็นสีฟ้านะครับผม นี่นะ ส่วนอินโดแรปเตอร์เนี่ย จะตรงคอเนี้ยสามารถขยับได้แต่ขยับเยอะนะครับผม เดี๋ยวมันพังนะ คนตอนนี้ก็จะมีสีทองเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม ก็เนี่ยตรงนี้จะเป็นขนเหมือนตรงนี้เลย แต่แค่จะน้อยกว่านะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเกล็ดนิดนึงนะ เห็นไหม เกล็ดนิดนึง แล้วตรงนี้ก็จะมี เป็นตานะครับผม ตาสีแดงนะ แล้วก็ตรงปากนะครับ จะเป็นปากที่ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเทียบเรื่องขนาดแล้วเนี่ยก็จะขนาดใหญ่กว่าบูเยอะมากเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูบูนะ นี้เป็นน่าจะค่ายเดียวกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าบลูเนี่ยจะตัวเล็กกว่าเยอะเลย เนี่ยครับดูสิ เนี่ยบลูจะเป็นขนาดที่เล็กมากนะ ส่วนอินโดแรปเตอร์เนี่ยจะเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ถ้าเล่นเนี่ยมันก็จะใหญ่ ใหญ่นะ ใหญ่มาก ใหญ่มากด้วยกันนะ แล้วก็นี่นะครับ ส่วนการ์ดเขาก็จะแถมมานะฮะ แต่ผมได้เป็นอินโดเวนาเล็กนะ ก็เป็นค่าพลังโจมตีต่างๆ แข็งแรงของอินโดเวนาเล็กนะครับ 10 ความเร็วอยู่ที่ 8 นะครับผม แล้วก็ อะไรนะ สมองอยู่ที่ 10 หรือความฉลาดนั่นเองนะครับผม แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 10 นะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าทุกคนได้ไปเคยลองเล่นกันนะ จะเป็นของอินโดแรปเตอร์ที่ ผมเรียกว่าสัตว์อ้าปากหุบปากแล้วกันนะ ไอ้ตรงที่มันจะเป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นสีเขียวๆขาวๆนะครับผม ก็ตรงเนี้ยผมทำหางหลุดไปแล้วนะ ก็ความจริงเป็นตรงเนี้ยแหละ เนี่ยทุกคนดูเทียบขนาดสิ นี่ จะค่อนข้างคล้ายๆเหมือนกันนะ แต่ว่าทางของ Indo Raptor ตัวเนี้ย เห็นไหมจะมีขน แต่ฝั่ง Indo Raptor ตัวเล็กๆเนี่ยครับ จะไม่มีขนนะ แล้วก็ ส่วนหน้าของหน้าตาครับ ก็จะคล้ายๆกันนะ ส่วนกล่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ย ถ้าคุณจะเล่นนะฮะ ก็แนะนำให้เล่นแบบ ระมัดระวังนิดนึงนะ เดี๋ยวมันพัง ก็เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะครับ บาย